ผู้จัดคนสวยออกมาประกาศ จะขอพักงานยาวๆหลักหลายปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงผู้จัดสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบและรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับเจี๊ยบโสภินภาออกมาประกาศข่าวที่สร้างความใจหายให้แฟนๆละครวิกหมอชิตไม่น้อยสำหรับผู้จัดคนสวยสาวเจี๊ยบโสภินภาที่เปิดเผยว่าจะขอส่งผลงานเข็มซ่อนปลายที่กำลังออกอากาศเรตติ้งอันดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้เป็นผลงานละครเรื่องสุดท้าย เพราะจะพักงานยาวๆเป็นหลักหลายๆปีคงจะหายหน้าจากหน้าจอไปนานเลยทีเดียวเพราะละครเรื่องนี้เครียดมากใส่สุดจนไม่มีเวลาทำงานและธุรกิจอื่นๆ คุณสามีเลยขอให้พักละครและไปดูแลส่วนอื่นๆในชีวิตบ้าง แต่ถึงจะพักละครยาวๆแต่สาวเจี๊ยบบอกว่ายังไม่หายไปไหนจะยังคอยช่วยพิมพ์ พิมมาดาอีกหนึ่งหุ้นส่วนอยู่ห่างๆ แต่ไม่ได้ทำเต็มตัว ดังนั้นแฟนๆช่องเจ็ดคนไหนยังไม่ดูเข็มซ่อนปลาย ต้องรีบมาเสพความเข้มนัวของละครเรื่องนี้กันให้ไว เพราะคงอีกนานกว่าจะได้ชมฝีมือการเป็นผู้จัดละครเต็มตัวของผู้จัดเจี๊ยบโสภินภากันอีกจ้า